ครับผมใช้วิทยาในการรับชมรับฟังคลิปการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปฮานอยนะครับ ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปเรื่องต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับเที่ยวผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ สี่ห้านะครับ เด่นฮานอยนะครับหกเจ็ดนะครับ ก็คลิปคลิปของทางช่องนะครับเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอานะครับหกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับ หกสี่นะครับ หกห้านะครับแล้วก็หกแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้านะครับ แล้วก็เจ็ดหกนะครับ ก็คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วโฆษณาขึ้นมานะครับก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกดดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ